เป็นมะเร็งเต้านมมันเป็นเนื้อร้ายหมอก็บอกเราว่า โอเคต้อง ตัดให้เร็วที่สุดอะค่ะทำผลิตภัณฑ์พอลิตินให้ทานค่ะ ตอนนั้นทานไปได้1 อาทิตย์ไปหาหมอ หมอบอกว่า ไปทำอะไรมาทำไมแผลถึงแห้งไวจังคือปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบนี้ค่ะมันจะไม่แห้งไวแบบเร็วมากขนาดนี้ค่ะซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมั่นใจในผลิตภัณฑ์ขึ้น มาเยอะแล้วค่ะหมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านมมันเป็นเนื้อร้ายตอนนั้นนะคะสุดเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะ สุดหนักมากแล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเคต้อง ตัดนมทิ้งนะ สวัสดีค่ะชื่อวราพรแสงตาขุนค่ะป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะเมื่อประมาณ10 เดือนที่แล้วอะค่ะคำเจอก้อนที่เต้านมตอนนั้นประมาณเซนหนึ่งค่ะก็เช้ามาก็เลยไปหาหมอเลยไปหาหมอแล้วหมอก็ คลำก็คือหมอก็ยังวินิจฉัยว่าเป็นก้อนปกติค่ะแล้วก็ไปหาหมออยู่แบบนี้เรื่อยๆประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ2 อาทิตย์มีอาการปวดมากค่ะก็คือตอนนั้นต้องถือเหมือนเรียกได้ว่าต้องถือนมเลยถือนมเดินเลยคือปวดมากอะค่ะค่ะแล้วก็เลยไปหาหมออีกหมอก็เลยนัดผ่าตัดตอนนั้นแล้วก็รอฟังผลอีกประมาณ1 อาทิตย์ พอฟังผลออกมาหมอบอกว่าเป็นกึ่งมะเร็งค่ะ เป็นกึ่งมะเร็งแล้วก็ ให้เรามาหาหมอเรื่อยๆก็คือทุกเดือนทุกเดือนก็มีวันหนึ่งรู้สึกว่ามันตึงๆที่แผลที่ว่าผ่ามาค่ะตึงมากแล้วก็เลยไปหาหมอหมอก็นัดซาวเลยอีกวันหนึ่ง ค่ะซึ่งตอนนั้นจากตอนแรก1 ก้อนใช่ไหมคะ วันนั้นที่ซาวอะค่ะคือมันกลายเป็น10 กว่าก้อนคือตอนนั้นตกใจมากอะค่ะคือทำอะไรไม่ถูกเลยแต่ก็ยังคิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยเราคงไม่เป็นอะไรร้ายแรงกว่านี้ก็คือคิดอยู่เสมอคิดแต่ในทางที่ดีแล้วหมอก็นัดผ่าตัด ออกมาก็คือ คว้านให้ลึกกว่าเดิมคว้านให้ลึกกว่ารอบแรกที่ผ่ามา ค่ะแล้วก็เพื่อจะนำชิ้นเนื้อตรงนั้นนะคะไปตรวจดูว่าเราเป็นเนื้อร้ายหรือว่าเนื้อดี อีก1 อาทิตย์หมอก็นัด ฟังผลชิ้นเนื้อค่ะ แล้วผลที่ออกมาก็คือว่า หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านมมันเป็นเนื้อร้ายตอนนั้นนะคะสุดเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะ สุดหนักมากแล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเคต้อง ตัดนมทิ้งนะ ก็คือต้องตัดให้เร็วที่สุดอะค่ะ ตอนนั้นก็สุดแล้วอะค่ะสุดตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองจะต้องผ่าเต้านมทิ้ง คือสุดแล้วอะค่ะ พอมารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอีกมันยิ่งสุดสุดสุดเลยอะค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับถึงขั้นจะไปพบจิตแพทย์อะค่ะ แล้ว ผ่าได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ ได้มาเจอ พี่อู๊ดกับคุณพึ่งค่ะเขาแนะนำผลิตภัณฑ์ พอลิตินให้ทานค่ะ ตอนนั้นทานไปได้1 อาทิตย์ ไปหาหมอ หมอบอกว่า ไปทำอะไรมาทำไมแผลถึงแห้งไวจังคือปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบนี้ค่ะมันจะไม่แห้งไวแบบเร็วมากขนาดนี้ค่ะซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมั่นใจในผลิตภัณฑ์ขึ้น มาเยอะแล้วค่ะเมื่อก่อนเคยคิดว่าเงิน สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ค่ะสุขภาพสำคัญที่สุด ค่ะขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินนะคะที่ทำให้แหม่มมีวันนี้ได้